สวัสดีครับผมอยู่กับผม Mimik Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokken Tournament DX นะครับผมมาใช่ไหมชื่อเกมถูกไหม Pokken Tournament DX อ่ะ เป็นเกมของ Nintendo Switch นะ เป็นการนำโปเกมอนมาต่อสู้กันเลยเออ battle เหมือนในการ์ตูนเลยนะ วันนี้ผมว่าผมจะมาเล่นในเจ้า ลิซาดอนแล้วกันนะ ตอนแรกว่าจะเล่นลูคาริโอนะแต่ว่าไม่เอาอะ เล่นลิซาดอนแล้วกันนะ แล้วก็คอมก็ random ตัวไป
Picking a support set is always a tough choice, isn't it?
support ที่ผม เล่นบ่อยๆ ก็จะเป็น นี่เลยอีเวนทัลกับ ลาดิออส ไปค อมก็ random support ไป
What do you want to do? Your cheer skill is where you want to hold your battle.
ลา ทิออส โคตรโหดผมบอกให้ ถ้าแบบ combo ดีๆ ด่านก็ random ด้วยนะ มา เกมนี้คลิปหนึ่งผมจะสู้กับโปเกมอนสามตัวนะ คลิปหนึ่งสามตัวเนาะที่ต้องสู้ อันนี้เราเจอกับเกงเกอร์ โปเกมอนผีที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ ไปลิซา ดอนลุย
Pokemon do you want to tag for support? I always just go with
gen หนึ่งมาเจอกันนะน้อง
I think
โอ้ยตามันแดงมาเลยเว้ย
thing of which attacks cause damages.
อุ้ยเอา <laughs> ลอยไปหา นี่ไง เคาน์เตอร์ อุ้ยมันจับว่ะ
Counterattacks are vulnerable to grab attacks.
ตึงวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง ไฟวิทย์ลงมา
H P.
เหยียบลงไป พ่นไฟ ไฟวิทย์ลงมาอีกทีหนึ่ง ไฟ พัน
Energy gauge up. All right, let's call in some support.
จับเลยเคาน์เตอร์อะไรน้อง ไม่ไง Flamethrower เข้าไปเต็มหน้า มา
Come on, let's win this next one.
อีเวนทัลพร้อมใช้ support เรียบร้อย
Battle was awesome.
ใช้อีเวนทัลเลย
Can I expect some more of that for the next one? Just remember, the most important thing is
ยังไงยังไงดูเชิงเหรอดูเชิงเหรอเชิงหนา
now's your chance.
เฮ้ยมันเคาน์เตอร์เอ้ย
Normal attacks are useless against counter.
เชี่ย ชิบหายแปลงไม่กล้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Keep that block up now.
เคาน์เตอร์บ้างเด้อีเวนทัลลุย ไม่ไงสวนกลับ แปลงบ้างไอ้น้อง
You've already taken the lead.
พ่นไฟดักแล้วก็อันติใส่มัน เต็มเต็ม ไปเลยคาถาเพลิงโอลิมปัสเซีย โกคิโนจิสึ มันเบาจังวะ ไฟพันไป เต็มหน้าเพราะที่เบ้าตาข้างซ้าย
Come on, let's win this. All right,
มา support เลยเดียว
keep that up for the next battle.
You just gotta believe in your Pokemon
พ่นไฟ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
looks like some power.
ไม่แน่
Pick that up to fill up
แฟวิทลงมาเอ้ยไม่โดน
Your opponent's
ถีบสองขา
increased.
ไฟบิดลงมาอีกทีนึง
Already taken the lead.
เฮ้ยอะไรวะนะเอ้ย จับทัวโลกไปทีนึง เฮียเอาตายห่าเลยเอา เอาทำไมมันแรงจังวะ โอเคไทยมากได้ปกคลิปแล้วไอ้น้อง โคตรแรงแล้ว <laughs> ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้
So, how about it? How are you feeling after that battle?
level up เลยเกมนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะแบบ เบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำนั่งรอ อ่าแก๊ปส่งอาหารอะไรพวกเนี้ยหรือนั่งอึอะไรเงี้ย
Pick where you
เออนั่งรอพระใส่บาตรตอนเช้าเนี่ยผมก็เลยนั่งเล่นๆไปเนาะ ถ้าว่างแบบว่างนิดๆหน่อยๆมันเล่นได้พอเล่นได้ เจอจูเนเปอร์มา อ๋อแล้วก็เกมนี้ธาตุไม่มีผลนะบอกไว้ก่อนนะ ธาตุอะไรก็ เจอได้หมดอะ ธาตุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด บอกให้เลยเกมนี้
Don't you just get all revved up before a battle?
อีเวนเทิลมา
I wonder what your
จูนิเปอร์มันเป็นตัวตีใกล้มันไม่ค่อยสแปมนะ
Is to enjoy the battle.
ตีระยะกลาง ไม่ไงถีบขาคู่ ไฟบิสลงมา
Use up some of your
เคาน์เตอร์สวนไปดีอุ้ยดูจับ สปลิตชัคเคิลแล้วก็ไรเดอร์คิกมาอีกทีหนึ่ง
Keep our block up now.
กันกันกัน จับเลยเตะ ไฟบิสลงมา เอาตวัดไม่โดนถีบ dropkick ตวัดขึ้น
Your synergy gauge is full. Now's your chance to use.
นี่ไงเฮ้ย ละมันกลางอากาศ
Some more power.
ไฟพันเข้าไปทะลุเคาน์เตอร์ เท่จริง
The next round is where it counts. All right, let's have some more fun for the next round too.
ๆมา ลาติออน พร้อมใช้
Now then, you just gotta believe in your
ด่านเล็กด่านเล็กเราได้เปรียบอยู่
your
นี่เปลี่ยนเฟส ลาติออสกัดมัน อะไรอะไร อะไรขึ้นไป สวยสวยสองเด้งสองเด้ง อืมมันรู้อ่ะ พ่นดัก เฮ้ยโดนปะเนี่ย เอื้อเต็มเต็มเลยแวกร้องแวกเลย เอื้อ
That's gotta hurt. But they're all out of
มาลายแผงสอนเมื่อกี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย เฮ้ย ไม่ไง เฮ้ยไม่ได้การแล้วต้องแปลงต้องแปลงต้องแปลง
Call for support. You've already used the first.
ไฟพัน
Time to keep pounding at 'em.
เฮ้ยกดผิดแย่แล้ว
Don't forget about
อันติแม่งเลย โดนอยู่สวย ไอ้คาถาเพลิงโอลิมปัสเตี้ย เรียบร้อยไอ้น้อง เกือบไปแล้วเมื่อกี้นี้
Let's jump right into the next round.
เฮ้ยทำไมผมดูในที่อัด โอ บี เอส มันแหลกๆวะแต่ตอนเล่นไม่แหลกนะเพราะอะไรวะ
Battle with support.
เดี๋ยวอัดเสร็จต้องไปเช็คคลิปแล้ว
My Weavile
โอ้ถ้ามันแหลกนี่จบเลยเนี่ย เอ้ามาโดนต่างคนต่างว่าว
is increased.
นี่ Flamethrower ใส่ไป Rider Kick อุ้ยอุ้ยอะไรฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย what ไม่ไงไม่ไงไม่ไงไฟพัน พัดขึ้น ถีบลง ไฟพันอีกอุ้ยปะทะกันโหโคตรเดือดแต่รอบนี้ อีเวนต์ลุย เฮ้ยเอาน้ำขึ้นเตา มาดิมาโดนดิ ไม่ไงไปบิดซ้ำไปเลย พ่นไฟดักไว้
Hang of the attack triangle.
พาทัวร์โลกหน่อยเว้ยจบสวยๆ เฮีย เย้ มังกรที่มังกร มันคือจิ้งเหลน
Nice battle. Hope to see more of the same from you.
ไฟบินนะธาตุไฟบินนะ ต้องแปลงเมกาถึงจะเป็นมังกรไอ้น้อง เฮ้ย level up อีกแล้ว
Pick where you want
ผมอัพแต่ เอ ที เค เนี่ย อันอื่นไม่ได้อัพเลย
You earned a new title.
ปล่อยไปก่อนนะอันอื่นปล่อยเบอร์ปล่อยเบอร์ มาตัวสุดท้ายที่เราจะสู้ มาชาโม่ ใช่ไหมชื่อถูกไหม ไอ้เจ้าไก่คาราเต้ของเรา ไก่ชน ไม่ด้านฮาโลวีนว่ะ เฮ้ย อะไรอะ อ๋อเราเราเป็นเทรนเนอร์เกาะหลังมาใช่ไหมเมื่อกี้มุมกล้อง มุมกล้องเทรนเนอร์ว่ะ
Get all revved up before
ลาทิออสมา
I wonder what your opponent.
วิด่านกว้างอะ
Yes, yes, your opponent's weakness is.
ชาร์จพ่น
What was it again?
ชาร์จพ่นเอาพ่นออกไปนอก map เคาน์เตอร์ ไปบิดลงมา ถีบอีกทีหนึ่งจับหืมโคตรเดือด combo
I'm incredible! You've already
พุ่งไหมตวัดหาง พ่นไฟ วัดกันใครจะคือไก่ไม่ได้หมายถึงใครจะคือ อะไรวะ โนหนึ่งธาตุไฟน้อง
But don't get There, you can't call for support before your support.
กันได้ แฟร์บิทไปสวยๆ ไก่มันก็เป็นไก่ไว้ในค่ำใช่ไหม จะมาสู้จิ้งเหลนอย่างเราได้ไงวะใช่ไหมเพื่อน
Was awesome! Can I expect some more of that for the next
ผมก็อยากเล่นเกมอื่นนะแต่ว่ามันยังไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ Minecraft ก็ มีอารมณ์อยากเล่นอยู่หน่อยๆนะแต่ว่า มันยังไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากเล่นอ่ะมันแบบครึ่งอ่ะอยากเล่นครึ่งไม่อยากเล่นครึ่งอ่ะ ใครมีเกมอะไรแนะนำก็ลองแนะนำลงมาแล้วกันนะ อุ๊ย
A critical hit!
ไปบิดไม่โดน
You're losing H P!
ไม่ไงตวัดหางนี่ แปลง เฮ้ยมันก็แปลงว่ะ พ่นไฟอันติสเต็ปเทพของผม พ่นไฟดักไว้ให้มันติดกระตกนะแล้วเราก็อันติยัดเลย ตาย ดาบเพลิงโอลิมปัสไอ้น้อง
Keep it up and you're golden!
ไฟพันเข้าไป ทัวโลกอีกทีหนึ่ง เฮ้ยเฮีย อุ้ยเดือดเดือดดานเหลือเกิน
Let's jump right into the next round.
อาดิออสพร้อมใช้แล้วว่า
Let's have some more fun for the next round too.
ก็มา เด้
Now, just remember, the most important thing is to enjoy the battle. Synergy gauge.
เฮ้ยเลยไปไหนวะน่ะอุ้ย เออ เฮ้ยมันเอาจริงมันเอาจริงมันเอาจริง
You're losing. Come on,
โอ้ยโอ้ย มันเอาแล้วมันเอาแล้ว
Keep our block up now.
กัน อุ้ยกดกันไม่ได้ เกมนี้ผมบอกให้นะ โดนคอมโบยาวๆนี่จบเลยนะบางทีอะ
But as first activate.
ไปบิทนี่ไงกลางอากาศไอ้น้อง
H P.
เอาเฮ้ยเฮียกดกันไม่ทัน ตายห่าเลย ไรเดอร์คิก
Was bad.
ตึงตึงตึง บางทีแบบเลือดเหลือสี่สิบอะไรเงี้ยโลโลเลือดน้อยอยู่นะแม่งพลิกชนะได้เลยนะเกมเนี่ยบอกไว้ก่อน
Now might be the time.
ไม่ใช่ว่าได้เปรียบแล้วก็ได้เปรียบตลอดนะ อยู่ที่จังหวะเกมด้วย
The most important thing is
วนไฟจับ จับไม่ได้
it's close.
ไฟพันเข้าไป เอ้าถีบไม่ทัน
Counterattack was super effective
ย่ำลงมา
that normal attack.
เคาน์เตอร์อุ้ยอุ้ยไม่ได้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  หลบอุ้ยดีนะโดดทันแม่งโดนจับไปแล้ว สวยงามอีเมทัล อุ้ยไม่ทันว่ะ เคาน์เตอร์ไปเลย
Critical hit. You're losing H P.
เฮียละ
That was awesome! At this
โอ้ย
you might want to use your synergy burst.
แปลงเลยแล้วกันมิก้า
You've already used your burst.
Time to keep pounding at 'em.
เฮ้ยโดนไหมเนี่ยมันลอยขึ้นฟ้าไปไหนวะน่ะโอ้ไม่โดน ไม่ไงจับทุ่มโลกทีนึง ไอ้เหี้ยจบเลย สุดยอด แข็งแกร่งจริงๆ ลิซดอนสมแล้วที่เป็นที่นิยม นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
Nice battle.
โอเคครับผม สำหรับเกม
Hope to see more of the same from you.
Pokken Tournament DX ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ หากมีความผิดพลาดประการใดก็กราบขอประทานอภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้เล่นตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะ สนุกไม่สนุกยังไงผมขออภัย จริงๆ
Pick where you want to assign your skill points.
เป็นอย่าง สูงเลยนะ ขอพื้นที่ให้อ่ายูทูบเบอร์หน้าใหม่ไม่ได้ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ในเกมสายเกมนะสายเกมหน้าใหม่นะสักนิดนึงเนาะ อืมแล้วก็ใครอยากให้แนะนำเกมอะไรก็ลอง ลองมาแนะนำกันได้นะแต่ว่าผมก็จะดูก่อนว่าผมว่างเล่นไหมนะเกมนั้นๆนะถ้าเกมมันยาวไปหรือว่ายังไงก็เดี๋ยวดูอีกทีนึง เกมผีก็อยากเล่นนะแต่ก็กลัวนะ ก็ลองแนะนำกันมาดูแล้วกัน <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ลากันก่อนบ๊ายบายครับผม เจอกันครับ